จมดิน พี่ระวังหลุมนะลูก อย่าไปเดินตามมันมันจมหลุมอยู่เมื่อกี้ คนจูงห่างๆหน่อยคนจูงอ่ะ คนจูงให้เชือกยาวๆหน่อยปล่อยไปอีกปล่อยไปอีก
เขาเข้าไปทางนู้นเหรอ
ไปทางเจ้าของเขา
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปก่อน
โอเคชิปดีอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวนะโอเคแป๊บหนึ่งหนึ่งสอง อีกรูป พี่ตุ้มสวัสดี
สวัสดีจ้า
หนูไม่ใส่รองเท้าแล้วนะเพราะ
โอเค
ใส่ลงไปไม่ได้อ่ะ
นี่ใส่ข้างนี้
โอ้มือพี่ก็